อยู่บ้านนา
ตุ๋งหนิง ชาแนลมาแล้วค่ะ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็พบกับช่องตุ๋งหนิง ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราถึงงานแล้วนะคะ ที่กาชาดจังหวัดยโสธรนะคะ เวทีเราอยู่ด้านหลังนะคะ ผู้ใดอยู่ยโสมาเด้อพี่น้องเด้อพอกันนะคะ ใครที่อยากชมนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่ซื้อตั๋วนาริตะไลนะคะ รอบที่ 41 เด้อพี่น้องเด้อได้เบื้องไหลมือนี่พร้อมแล้วก็วันที่หามีนาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินไปหาแนวกินก่อนเพิ่มพลังก่อนจะทำงานนะคะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ ผู้ใดได้เบิ่งรอบ40ม่วนบ่พี่น้อง อย่าลืมบทสรุปด้วยพี่น้องเด้อลูกสะใภ้ใจบาปนะคะ EP ที่ 3 นะคะ รอบที่ 41 เด้อพี่น้องเด้อแหงมวนแหงมั่นกว่าเก่าเด้อสำหรับคนที่บอกว่างานวันที่ 4 มีนาเราได้ไปไหมที่สารคาม รอบอส confirm อีกนะคะว่าจะได้ไปไหมถ้าได้ไปก็จะเป็น3ไลฟ์แล้วน่าจะได้ชมนะคะ แต่สำหรับคนที่ซื้อตั๋ววันนี้ก็จะได้ชม ด้วยนะคะไลฟ์ที่ 41เด้อพี่น้องเด้อนาริตะไลเด้อเดี๋ยวย่างขามทางก่อน <laughs>
ค่ะ ตอนนี้นะคะหนูหนิงก็ พาน้องเกดนะคะ มาเดินซื้อของกินแล้วก็เดินเดินวนๆนะคะ ตอนนี้วันนี้วันแรกนะคะ วันที่ 1 มีนาคมนะคะ อยู่ที่กาชาดจังหวัดยโสธรค่ะ กาชาดวันแรกนะคะ คนก็เยอะแล้วก็มีรำบวงสรวงด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็เลือกดูว่าจะซื้ออะไรนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ใครนะคะที่ยังไม่กด sub นะคะ หรือว่ากดติดตามฝากกดติดตามช่องตุ๋งหนิง Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายเบื้องหลังให้ทุกท่านได้ชมเรื่อยๆนะคะ อยากให้สัมภาษณ์ใคร ถ่ายคลิปกับใคร คุยกับใครสามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะคะ โอเค ไปเดินกันต่อเลย ได้หยังแน่นอน
แน่ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่ร้านตำบักหุ่งยายเอ๋ค่ะ
ตอนนี้อยู่งานกาชาดยโสธรนะคะ ตอนนี้เราสั่งส้มตำอยู่ ร้านส้มตำวีดบุ้มนะคะ หนูไปช็อปหนูได้อะไรมาบ้าง
หนูได้แต่อันนี้มา
<laughs>
เดินตั้งนานได้แต่ไม่กล้า
ได้ขนม ของโปรดนะ อะไรหวานๆ เดี๋ยวรอตำแตงหนูสั่งตำแตงข้าวโพดเหรอ ตำแตงหรือตำถั่ว ตำแตงใส่ข้าวโพด เป็นคนมากินตำบักฮง แม่ค้าวันนี้วันแรกเหรอคะ
ค่ะวันแรกค่ะ
วันแรกนะคะ ฝากร้านส้มตำวีดบึ้มด้วยนะ
ด้วยค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ใครที่มางานกาชาดจังหวัดยโสธรนะคะ
เล็กน้อยถุงยางนี่ผู้แม่บ้านเขามาขายนี่ไปซื้อไข่เค็มเนี่ย
นี่นะคะ บรรยากาศงาน ใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ จังหวัดยโสธรงานกาชาดวันแรกเด้อพี่น้องเด้อวันนี้อยู่กับพวกเราทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะ แนนได้แล้วนะคะ ขอด้วยโฟมด้วย
ได้โฟมช้อน
<laughs> ของเถม
แถมโฟมกับช้อน
มากหลายแม่นตำหมกฮุงขอบคุณค่ะ หน้าตาก็เป็นตาแสบแท้เนาะ มาได้นะคะ ร้านส้มตำวีดบุ้มนะคะโอเค ไปต่อระวังรถเด้อ
ซื้อหมดเท่าไหร่ปลาหมึก
ซื้อ60 บาท ตรงไปเลย ตอนนี้นะคะ เราก็เดินซื้อของมาได้สักพักแล้ว ได้ปลาหมึกนะคะ ได้ปลาหมึกมาใหม่ ละ5 บาท 60 บาทนะคะ
ก็อยากกินโรตีสายไหม
มันมีอยู่นะ
นั่นไง
เอาไหมล่ะ
เอา
ของหวานของโปรดน้องเกด ของโปรด เอาถุงมาเดี๋ยวเขาถือให้ โอเคค่ะ ไปต่อ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเสียบขนอยู่นะคะ อันนี้ก็ค่ำแล้ว หลังจากที่แบบไปเดินซื้อของมานะคะ แล้วก็กลับมาเสียบขนนะคะ ตอนนี้กำลังเล็งมือเสียบขนอยู่นะคะ มีคนโชว์นะคะ ใครที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วเตรียมรอชมเลยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากเรื่อยๆเด้อเดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องตุ๋งหนิงชาแนลด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังซ้อม blocking กันอยู่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศงาน โอ้โห มีคนจุดพลุด้วย ใครที่อยากชมโชว์เต็มๆนะคะ ที่ไลฟ์สดบ่าวอุดรนะคะ ไลฟ์สดให้ชมฟรีนะคะ สวยมาก
ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ รอบนี้นะคะ พิเศษนะคะ นักร้องรับเชิญนะคะโอปป้าเกาหลีนะคะโอ้สุดยอดเลย น่ารักมากนะคะ อย่าลืมซื้อบัตรรอบที่ 41 เด้อความสนุกความเฮฮารอท่านอยู่เด้อ
เราก็ยังซ้อมกันอยู่นะคะ อยู่บนเวทีนะคะ วันนี้งานกาชาดจังหวัดยโสวันแรกนะคะ กับทีมงานแสงทองฟินแลนด์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้อลังการมาก โอ้โห สวยมากค่ะ
นี่ก็คือภาพบรรยากาศงานนะคะ ช่วงเต้ยลานะคะ เพราะว่า เก็บชุดอยู่ด้านหลังนะคะ ไม่ได้มาถ่ายวิดีโอเยอะก็จะมาได้ถ่ายแค่ช่วงหลังๆนะคะ ใครที่ ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ ย้ำคำเดิมนะคะฝากซื้อเด้อพี่น้องเด้อความสนุกสนานรอท่านอยู่นะคะ รอบที่ 41 นะคะ EP ที่ 3 สะใภ้ใจบาปจะจบอย่างไรนะคะ รอติดตามชมนะคะ แม่ยุ้ยยิ้มหวานมาก มาลัยบ้านฮักแต่ละบ้านก็คือน่ารักมากนะคะ ติดตามศิลปินแสงทองฟินแลนด์ตลอดเวลานะคะ ซึ่งงานวันนี้นะคะเราไปงานที่งานกาชาดนะคะ จังหวัดยโสธรคอนเสิร์ตแพรวพราวแสงทองและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เต็มวงนะพี่น้องเด้อไลฟ์ที่ 41 นะคะ คือเก่าคือเดิมอยากให้พี่น้องนะคะ ได้รับชมรับฟังคือแบบ มันม่วนแห้งแล้วก็เฮามีเรื่องราวใหม่ๆโชว์ใหม่ๆ ที่เราคิดคอนเทนต์ขึ้นมา แล้วก็นักร้องรับเชิญบอกเลยว่าคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ โอป้าร้องหมอลำสินาฮักซำใดใครที่เป็นขวัญใจหรือว่าแฟนคลับนะคะ แบงค์อภิวัฒน์นะคะ อย่าพลาดเด้อ พี่วิเชียรก็มานะคะ แล้วก็พี่เด่นชัยก็มาเด้อนะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อความสนุกสนาน
พี่น้องหลายๆเด้อ
เดินจากฝั่ง คนไป ทางอีสานคิดหอดอา แฟนอายอยู่บ้านนา ถ้า มีเจ้า คือสินั่งน้องงามตา ยังเลยป่า หอมหวนอยู่ทางบนแนมคนทำย้อย แดดอ่อยหอยยามแลง น้องคำแพงคือสิคง ใจสับสน ถ้า ต้องลา ถ้า อีกว่าโดน จะกลับมาหา
เจ้าของการเจ้าของงานนะคะ ท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับสพออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านบ่สิเป็นหน้าเวทีหรือว่า FC หน้าจอขอบคุณมาไล่ทุกบาททุกสตางค์ขอบคุณแม่นาดานะคะขอบคุณพี่ตุ้มด้วยขอบคุณมาไล่นำใจ FC ที่มอบให้ทีมงานของห้องโพสุขุสุคนสำหรับคำขึ้นมานี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความสุขจงมีแก่สุขสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตุ๋งหนิง ชาแนล มาแล้วค่ะ กด Subscribe ด้วยนะคะ